ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้ผมก็ มาอยู่ใน map Hero Battleground นะครับ และอันนี้อยู่กับโทโดโรกิครับ และผมจะมารีวิว skill ของโทโดโรกิครับ มา มาดู skill แรกกันเลยครับ นี่นี่ครับ ปัง skill แรกมันจะเป็นการที่เข้าไปต่อยแล้วก็พุ่งไปเลย ต่อไป skill ที่สอง ปึ๊บปิ้งปิ้ง อันนี้ใช้ตอนศัตรูใกล้ตายนะครับ ต่อไป skill ที่สามครับ อันนี้เป็น skill counter นะ ต่อไป skill ที่สี่ ปังนี่ครับ จะสร้าง แบบน้ำแข็งขึ้นมานะครับ นี่นี่ครับ มาดูท่าแรกอีกครั้งครับ ผมจะลองใช้ท่าที่สองตอนมันกำลังจะตายแล้วกันนะ เดี๋ยวขอเก็บอันนี้กันนี่ครับ มา นี่ครับ นี่มันก็จะเป็น animation แบบนี้เลยครับ โอเค ก็จะเป็นหอกแบบนี้มาให้เราใช้นะ นี่ แบบเท่มากครับ ท่าแรกก็ตึ้ง ปึ้ง ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ เก็บค่าพลังก่อนละกันนะ จะได้ไปดู ulti หรือท่าไม้ตายของโทโดโรกิของเราเลยครับ ขออนุญาตปิดไมค์นะครับ ตรงนี้มันจะเป็น passive ของโทโดโรกินะครับ ให้เราเก็บแบบเก็บหลอด มันจะเป็น เก็บ skill นะครับ และถ้าแบบเก็บได้เยอะแล้วก็จะเป็นแบบเมื่อกี้ครับ นี่ เนี่ยครับ ก็คือทั้ง map จะกลายเป็นน้ำแข็งนะครับ นะก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปเก็บต่อ
เอาสุด พี่มันเอาสุดพี่กล้วยมันเอาสุดเลยอย่าพี่กล้วย
อ่าไม่ต้องปิดไมค์ก็ได้นะ สงสัยจะปิดไม่ได้ ดูแอนิเมชันแบบ ชัดเจนครับ ผมชอบนะครับโทโดโรกิเป็นหนึ่งตัว main ใน My Hero เลย
ที่มีแส้นินแล้ว
นะครับ
เรียนรู้ ไปเสียตังค์
ถ้าใครอยากดู skill counter เดี๋ยวผมไปเล่นให้ใน
ลองดูซิว่าจะสู้
เออเซิร์ฟจริงนะครับ
แส้นินเข้ามาอะไรอย่างงี้ถ้าไม่ตายก็จะ
อ่าเดี๋ยว มาแล้ว โอเค ก็ มาดูกันเลยครับว่า มันจะเป็นยังไงนะมายีครับ ก็จะเปิดพลังตาแดงครับโจกีตาแดง แล้วเปิดร่างไฟครับ จะไปรีวิวแบบรวดเร็วครับ อ่า skill แรกนะปึ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ โอ้แบบเทมากันแบบอืม ปล่อยพลังไฟออกไป ต่อไป skill ที่สอง ชาร์จลูกบอลไฟ ต่อไป skill ที่สามครับ ปัง ปึ๊บแล้วก็หมุนเป็นพายุไฟ
พี่กล้วย
เดี๋ยวมาดู skill สุดท้ายกันนะครับ มาครับ skill สุดท้ายนี่ครับ อันนี้จะนานเลย ดูครับ อืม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  นี่ครับแทงไปแล้วก็พลังไฟปึ้ง ลงมาแล้วก็เสกน้ำแข็งไฟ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 น้ำแข็งไฟนะครับ แบบฟืบโยนขึ้นไป น้ำแข็งกับไฟธนู ธนูยิงครับโอ้โห แบบนี้เลยครับ โอ้โห มา โอเคครับทาง เดี๋ยวผมไปเล่นในเซิร์ฟจริง ดูนะครับว่ามันจะเป็นไง
ใช้ท่าไม้ตายหน่อยแล้วกัน